สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคขอร้องค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูในเนื้อหาวิดีโอได้เลยค่ะ
ประโยคขอร้อง คือประโยคที่มีเนื้อความขอความช่วยเหลือ เชิญชวนให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยจะมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วย วาน ขอ อยู่หน้าประโยค เรามาดูตัวอย่างของประโยคขอร้องกันนะคะ กรุณาเข้าแถว กรุณาอย่าส่งเสียงดัง กรุณาใช้น้ำอย่างประหยัด กรุณาหยิบหนังสือให้หน่อยค่ะ โปรดรักษาความสะอาด โปรดทิ้งขยะลงในถังขยะ ช่วยกันปิดไฟทุกครั้งหลังออกจากห้อง วานหยิบสมุดให้หน่อย ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาป่า
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาบทเรียน ครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนให้นักเรียนได้ทำค่ะ
แบบฝึกหัดให้นักเรียนแต่งประโยคขอร้องคนละสิบประโยคนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ